นี่คือห้องสีม่วง แต่ถ้าผมเหยียบสีม่วง ผมจะตาย หลังจากที่แบบผ่านประสบการณ์มามากมายนะครับ บอกเลยว่าการกระโดดพวกนี้มันไม่ใช่เรื่องยากจริง ๆ วันนี้มาแบบโชว์เซียนนะครับ เราจะไม่แบบว่าตลกลื่นตกนะครับ นี่เป็นไง เฮ้ย เป็นไง ฟุบฟับ ฟุบฟับ ผมทำได้แค่นี้ครับทุกคน เมื่อกี้ก็แบบว่ากะจะโชว์เซียนไง เฮ้ยนี่โชว์เซียนได้อยู่เนี่ยฮึบ เอ้า เอาว่ะ เราเริ่มคล่องแล้วทุกคนจริงๆเขาเรียกว่าเวลาฝึกอะไร อันนี้ผมว่ามันน่าจะต้องโดดให้เลยกับตรงนี้ครับ เพราะว่าถ้าสะกิดตรงนี้ปั๊บตายเลย แบบนี้แล้วก็ขึ้นไป โอเค ตรงนี้ถ้าให้เดาเลย มีรางรถไฟ มีปุ่ม กดปุ่มแล้วผมก็จะเต้น ไม่ใช่ หวังว่ามันจะไม่กดแล้วระเบิดนะ โอเค ไม่ระเบิดครับ เราได้รถไฟมา ปูนปูนฉึกกระฉัก ผมพร้อมแล้ว ไป นั่งรถไฟ เฮ้ย เดี๋ยว ดูเหมือนเขาจะไม่ได้ให้เรานั่งรถไฟนะครับ เหมือนรางรถไฟที่นี่จะเสียนะครับ ตรงนี้ก็เป็นกระโดดปกติ ฮึบ โอเค ดูเหมือนเราจะต้องกระโดดลงไปในรูนี่ครับ ผมจะกระโดดลงไป ถ้าทุกคนกดหัวใจรับรองว่าผมผ่านแน่นอนครับด่านนี้โอเคถ้าทุกคนกดแล้ว ไปกันเลย เฮ้ย ถึงเราจะตายแต่เราก็ผ่านว่ะ คราวนี้หัวใจได้ผลนะ ฮึบ อุ้ย เราเริ่มเซียนแล้วดิ มันก็คนดูเขาก็จะไม่สนุกกับสิ เราไม่คนดูชอบใช่ไหมแบบเนี้ย <laughs> ก็คือแบบเวลามันเซียนๆใช่ไหมแบบพอขี้โม้ปั๊บมันก็จะตายเลยอ่ะเพราะฉะนั้นผมห้ามโม้ครับ ผมก็ต้องบอกว่าผมอ่อนมาก ผมอ่อนจริงๆอ่อนจริงๆอ่อนจริงๆเลย ผมจะโดฮะจะโชว์สเต็ปเซียนครับ ดูครับ ฟับฟึบเป็นไง วับ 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 โอ้โห ผมโดดไปแล้ว ผมโดดไปแล้ว เมื่อกี้ไม่ใช่เสียงไม่ตรงกับภาพนะ เสียงไปก่อนนะ <laughs> นี่ใครเอาน้ำมันไปทา <laughs> map นี้มันไม่ยากนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาลองอาถรรพ์อย่างที่ทุกคลิปเป็นนะครับ ก็คือคำว่าชิวๆนั่นเอง ชิวๆชิวๆชิวๆ what ทุกคนผมว่ามันอาถรรพ์จริงๆว่ะ เมื่อกี้ผมเหยียบสีขาวแล้วนะ แต่มันถลายไป ถ้าลูกหลานมีจริง ปกป้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิดนะ เหมือนพูดสลับกันนะฟับฮึบฮึบนี่ฮึบแน่ไม้นั่นผมว่ามันเป็นสีม่วงไม่น่าเหยียบได้นะ ถ้าให้ผมคิดแบบคิดมากๆเลย เขาอาจจะหลอกเราว่ามันเป็นสีม่วง แบบว่าเขาหลอกเราซ้อนหลอกครับ แบบว่าหลอกว่ามันเหยียบไม่ได้นะ แต่ที่จริงแล้วมันเหยียบได้ ต้องลอง เมื่อกี้มีมดตัวหนึ่งกัดผมครับ ลองอะไรก็ไม่ดีนะครับ ยกเว้นลองกอง ตึงตึงตึงโป๊ะ โอ้ย เข้าจังหวะพอดีด้วย โอเค ผมเชื่อแล้วครับว่ามันเหยียบไม่ได้จริง เราก็จะเดินไปทำบันไดลิงนี้ ผมลองแบบว่ายืนนิ่งๆนะครับทุกคน แล้วผมจะพูดว่าชิวๆ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ แสดงว่า ถ้าเราหรือมันมีจริงๆว่าทุกคน <laughs> เทคนิคดีๆวันนี้กระโดดให้ทุกคนกระโดดไปนะครับ แล้วทำการกดชิปสำหรับคนที่เล่นในคอมนะครับ กดชิปมันก็จะทำการยึดติดกับพื้นเห็นไหมผมเดินไปตรงขอบแล้วผมก็จะไม่หล่น นี่ใครๆก็รู้แหละ <laughs> อันนี้เหมือนโต๊ะที่เอามาต่อกันเรื่อยๆอ่ะ <laughs> แล้วเราจะขึ้นยังไงวะเนี่ย อ๋อขึ้นได้เลยครับอ๋อเราทะลุขึ้นมาอย่างนี้ได้เลยโอเคเราก็จะต้องโดดไปข้างหน้านะครับบันได let's go เอาเฮ้ยอ๋อบันไดอยู่อีกฝั่งเหรอวะเนี่ยโอ้โหนี่กำแพงล่องหนครับทุกคนเราโดดลงมาได้เฉยเลยแต่ว่าจะโดดไปตรงนู้นได้ไงก่อนไหนๆแล้วนี่ก็บันไดลิงครับผมก็จะมาเป็นลิงกันวันนี้ผมจะใช้วิชาเจี๊ยกๆเอาล่ะอุ้ยอุ้ยเขามีแต่ลอลิงไต่ลาวอันนี้ลอลิงไต่ลง <laughs> ไต่ลงเอาเวจิลอลิงไต่ลาวเอาล่ะวิชาวานอน ฮึบ เก่งมากเจ้าลิงตัวนี้ทำได้โอเคที่เหลือก็ไม่น่ายากแล้วครับมีสลามแล้วก็มีพื้นอีกนิดหน่อยบอกเลยว่า easy อ้าวเริ่มตรงนี้แล้วอย่างไกล ฟึบ นี่ขนแกะนุ่มๆมีนักข่าวไหมเอาไปเขียนข่าวทีเหยียบขนแกะสีม่วงแล้วตาย เฮ้ย เขาเรียกว่าซี่แงแก่ นี่ก็เป็นเวลา7วัน7คืนแล้วสินะฉันได้มาอยู่จุดนี้อีกครั้งผมก็มาตรงนี้ได้สักทีครับทุกคน <laughs> มันจะอะไรขนาดนั้นไม่ใช่7นาทีถึงเปล่าวะไม่รู้
โอ้สวัสดีหลานหลังจาก80 ปีปู่ก็มาถึงตรงนี้ได้สักทีอ่ะนะปู่เล่นตั้งแต่เด็กเลยอันนี้ไม่ผ่านสักทีอ่ะ
ไม่ใช่เวอร์ไป70วันเองเฮ้ยจะบ้าหรือกระมังเราจะต้องตั้งใจละจะเคลียร์อยู่แล้วครับตรงนั้นสีม่วงซะด้วยบ้านของแม่มดหรือเปล่าแต่ไม่มีแม่มดใช่ไหม ไม่มีครับ What สวัสดีครับขอซื้อของ <laughs> มีอะไรขายบ้างเหรอครับไม่ใช่แล้วนี่มันผิดมั่วหมดแล้วเนี่ยนี่มันไม่ใช่ มาได้ไงเนี่ยพ่อค้า <laughs> แล้วมาไม่ได้คาดหมายด้วยทุกคนแล้วพ่อค้าไม่เป็นไรเหรอเหยียบสีม่วงอ่ะไม่ตายเหรอผมมาโดดแทบตายเขาเดินมาชิวแล้วครับเมื่อกี้ โอเคเราผ่านแล้วเราคงต้องปล่อยพ่อค้าไว้ตรงนั้น <laughs> อะไรวะเนี่ย อุ้ยไข่วะเนี่ยอ๋อชุดเกราะ <laughs> ตกใจหมดแต่ไม่เป็นไรครับตอนนี้เราผ่านเรียบร้อยแล้วครับสำหรับด่านสีม่วงแล้วก็ตรงนี้เมื่อกี้ผมเห็นนี่มีกล่องรอบนี้ผมไม่หลงกลครับผมว่าเปิดกล่องนี่ตายแน่นอนเพราะงั้นผมก็จะ ไม่เปิดเถอะโอเค รอบนี้ไม่ตายว่ะมีโล่ What เอาหนีไม่ได้อีกสวัสดีครับเรามาเป็นญาติมิตรโอ้โหให้โล่มาทำไมในเมื่อมันกันพิษไม่ได้ <laughs> ช่วยผมด้วยพ่อค้าช่วยผมทีพ่อค้า